สวัสดีครับพบกับผม iix_FranK Gaming ใน Howler นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า La Parada นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกใหม่ชื่อเกม La Parada นะครับ เกมนี้เป็นคนผู้สร้างโปรตุเกสนะครับเนาะ สำหรับภาษาโปรตุเกสนะครับเนาะ เพราะว่าเกมนี้เป็นแนว มองรอบๆการมองรอบๆจะเจอ มีดวงตาที่กำลังเฝ้าดูอยู่ข้างบนหรือข้างล่างนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับเนาะ โอเคนะครับ อาจจะเป็นเกมแนว story ไม่ใช่ อาจจะเป็นเกมแนว story ก็ได้นะครับท่านผู้ชม แต่เกมนี้นะครับเป็น story บทน้อยนะครับเนาะ เนื้อเรื่องโคตรน้อยนะครับเนาะ แต่ถึงว่าจะเป็นแฟนเกมโดยก็ตามนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งใต้ลิงก์ description เอาไว้นะครับ โอเคอย่าเพิ่งไปทักมาเสียเวลาเริ่มกันเลย โอเคเรามาอยู่ตรงรอรถบัสนะครับ โอ้ย ดวงลูกตา ดวงลูกตาปีศาจ อ๋อ ดวงลูกตา อะไรครับ นี่คือดวงลูกตาหรืออะไร แต่มันยังมองอยู่เลย ส่วนนั้นน่าจะเป็น ทะเลทรายทะเลทรายมีถนนแล้วก็มีถ้ำเนาะ แต่ซึ่งว่า ผมว่าดวงตาเนี่ยมันเริ่มมาเรื่อยๆยังไงไม่รู้ แต่รอรถบัสเนี่ยแหละ ทำไมยังไม่เห็นมาเลย เอ้ย รถบัสไปไหนเนี่ยไม่เห็นมาเลย
แต่บ้าน
อุ้ย อุ้ย อุ้ยตกใจหมดเลย โอ้ เอ๊ รถบัสไปไหนเนี่ยช่วยด้วย รถบัส รถบัส มาละ เฮ้ย โอเคขอขึ้นรถนะครับ ไป โอเค จบไปได้สวยนะครับ <laughs> เกือบนิดเดียวนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็ เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะเนื้อเรื่อง น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็มีวับอะไรเกิดขึ้นนะครับ ลองเล่นครั้งแรกไปก็จะเจออะไรที่สิ่งมีแบบ ดวงตาที่อยู่ข้างบนมันกำลังมาหาเราอยู่นะครับช้าๆนะครับเนาะ แล้วก็ตัวกระบองเพชรนะครับอยู่ดีๆมันก็มาวาร์ปเฉยเลยนะครับเนาะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เมนกันด้วยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย